วันนี้นะคะเรามีการรณรงค์ค่ะจิตอาสานะคะในการทำความสะอาดบริเวณที่เราจัดงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของเราค่ะเนื่องจาก 3-4 วันวันนี้ที่เราจัดงานของเรานะคะตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราต้องการคืนพื้นที่นะคะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ผ่านมาการรณรงค์จิตอาสานะคะเราร่วมกับอสม.ร่วมกับพี่น้องประชาชนแต่ในวันนี้นะคะเราขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวเทศบาลนครทุกๆท่านก็คือเจ้าหน้าที่ของเรานะคะแล้วก็ส่วนของท่านสมาชิกสภานะคะมาร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อให้เป็นภาพเป็นพลังนะคะในการ รณรงค์ทำความสะอาดคืนพื้นที่ให้กับทุกๆท่านหลังจากที่เราจัดงานเสร็จแล้วอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ตอนนี้นะคะการปลดล็อกการจัดงานเราผ่านไปแล้วนะคะงานประเพณีจัดลงอย่างเรียบร้อยผ่านไปด้วยดีนะคะทีนี้ต่อไปนะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆออกมาอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวด การกีฬาของน้องๆนะคะเยาวชนมีเข้ามาคุยแล้วนะคะก็ น่าจะจัดได้ปีนี้ประเพณีที่ยิ่งใหญ่อีกประเพณีของเรานะคะเป็นประเพณีที่สืบต่อมาจากยาวนานแล้วก็คือประเพณี ไหลเรือไฟนะคะแข่งเรือใช่ไหมคะค่ะน่าจะมีแน่นอนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะการเฝ้าระวังนะคะก็ยังมีนะคะการรักษาระยะห่างก็มีนะคะหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนะคะยังไงต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะล้างมือบ่อยๆเช่นเดิมนะคะแต่การใช้ชีวิตก็ดำเนินต่อไปซึ่งตอนนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะกลับสู่ภาวะปกติได้ใช้ชีวิตได้อย่าง เหมือนเดิมนะคะและดีขึ้นกว่าเดิมยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆด้วยรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ในการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมาย